สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะครับ กลับมากันต่อใน Minecraft Revive Hardcore นะครับ part ที่ แปด กันแล้วเนี่ย <laughs> ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสบายดีกันไหมครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราผมก็มาขุดเหมืองอยู่ข้างล่างนี้นะฮะก็เป็นการหา diamond อีกอย่างหนึ่งนะแล้วเพิ่งรู้ครับว่าไอ้ lapis เนี่ยมันสำคัญนะครับ ซึ่งมันจะใน patch เอ่อ หนึ่งจุดแปด ของ Minecraft เวอร์ชันใหม่นี่นะครับ ก็เขาก็จะเอาเวลาเรา enchant อาวุธเนี่ย ก็จะต้องใช้เอ่อ lapis นะครับ แร่ lapis เนี่ย ในการที่จะ enchant ด้วยนะครับ จากปกติเนี่ย ที่เราเคย enchant ก็คือต้องใช้เลเวล สามสิบ ใช่ไหมครับ ก็คือทีนี้ พอเราเลเวล สามสิบ แล้วเนี่ย เราก็จะได้ enchant ของอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ย patch มันเปลี่ยนใหม่ ก็คือเวลาเราเลเวล สามสิบ ปุ๊บ มันจะต้องใช้หิน lapis นะครับจำนวน สาม อันนะครับ ในการที่จะ enchant นะฮะ ใช้หิน lapis สาม อันนะครับ แล้วก็ลดเลเวลเพียงแค่ สาม ลดไป สาม เลเวล อืม เท่านั้นเองนะครับ จากปกติเนี่ยลด ลดเอ่อเลเวลไปต้อง สามสิบ นะ อ่า ใน patch ใหม่นี้เขาก็ปรับเปลี่ยนขึ้นมาขึ้น นั่นก็ดีเลยครับ ก็หิน lapis เนี่ย lapis เนี่ยก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะ ไม่ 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 ไม่ใช่เอาแค่ไว้ ไว้ย้อมสีเสื้อเท่านั้นแล้วนะฮะ ก็จะทำให้ <laughs> ทำให้ได้มีบทบาทในการ enchant มากขึ้นนะครับ กับหิน lapis นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวขอตีหินก่อน โอเค เอาไปทำชุดนะครับ แล้วก็ทองนี่ก็สำคัญมาก จะมี quest หนึ่งนะที่เราต้องใช้ทองนะครับ ในการสร้าง อ่า แอปเปิล Apple Power Rate เนี่ย Achievement นี้นะครับ Overpower เนี่ย Overpower Rate Build and Notch Apple นะครับ คือต้องใช้หิน ต้องใช้ทองจำนวนมากนะฮะ นั่นก็คือเอาแอปเปิลวางไว้ตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็วางบล็อก บล็อกทอง บล็อกทองนี้ล้อมรอบไปเลยนะครับ อ่า บล็อกทองนี้ล้อมรอบไปเลย รู้สึกว่า อุ้ย ทำไม ทำไมมันว่างๆวะ เราเคยขุดมาเหรอ อ๋อ เราเคยขุดมานะ นี่ทางผ่านแล้วใช่ไหม ที่เราเคยมาใช่ปะอ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ เราเคยขุดมาทางนี้ โอเค ขุดต่อไป ผมว่าผมจะย้ายชั้นนะ ย้ายเป็นชั้นที่ประมาณ สิบ สิบสอง ผมคิดว่าน่าจะชั้นที่ สิบสองถึงสิบหก เนี่ย น่าจะเยอะกว่า น่าจะเห็นหิน diamond มากกว่านะครับ อ่า ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ย้ายขึ้นไปเลยครับ ง่ายๆครับ หลักการย้ายเนี่ยครับ ชั้น สิบสอง ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราขุดไปทางนี้แล้วกันนะฮะ โอเค รู้สึกว่า เอ่อ ไอ ไอ redstone เออ จะเยอะมากเลยเนี่ย ขุดไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสัตว์ มีสัตว์ ถ้าหินไหนที่ขุดยากๆเนี่ย สัตว์มันจะมานะฮะ เนี่ยนะครับ ขุดยากๆเงี้ย มันไม่เนี่ย มันไม่ปกติเหมือนอันเนี้ย อันนี้แป๊บเดียวแตกเนี่ย แต่นี่มันจะช้าหน่อย แสดงว่ามี monster เนี่ย เนี่ยครับ ตัวเนี้ย อ่า ตีมันนะครับ ก็ได้เลเวลเด้ผมก็ไม่รู้ว่ามัน drop อะไรนะฮะ แต่ได้เลเวลก็ ก็ดีแล้วแหละ ตอนนี้ชั้นที่ สิบสอง นะครับ หวังว่าจะเจอ diamond สักหน่อยนะ อ่า diamond ทั้งชุดเลยนะเงี้ย เอาไว้ใส่ไปลง ลง dungeon นะครับ อืม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอ ยังไม่เจอ Slender Man เลย อยากได้ตา Slender Man นะครับ ตา Slender Man เนี่ยจะช่วยให้เราไปหาที่ที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือประตูที่จะไปฆ่ามังกรนะครับ อ่า ประตูที่จะไปฆ่ามังกรนะโอเค ตอนนี้ก็ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ขุดกันไปหลายๆ part เลยครับ นะฮะ ถ้ารอ ถ้าชมได้ก็ชมนะ ถ้าชมไม่ได้ก็รอ รอไปจนถึงนู่นน่ะ จนผมขุดเสร็จนี่แหละนะ ในช่วงเวลาที่ขุดนี้ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ใน ใน Minecraft ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะ ผมจะไม่ตัด ไม่ตัดตอนเด็ดขาดนะ ไม่ตัด ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตัดครับ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับ รับการเล่นแบบต่อเนื่องไง กลัว กลัวคุณผู้ชมที่จะแบบ เฮ้ยพี่โกงหรือเปล่า พี่ตัดออกไปเนี่ย พี่ไปหาของ พี่ไปเอ็กซเรย์หรือเปล่านะ ต้องบอกเลยว่าของผมไม่มีเอ็กซเรย์นะ ไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงใดๆทั้งสิ้น ใช้แบบเดิมๆมาเลยนะ ก็กี่โมงแล้ววะเนี่ย เช้าแล้วตอนเที่ยง โอเค รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่เป็นไรครับ มันต้องใช้เวลานานมากจริงๆในการขุดอย่างนี้นะ แล้วผมก็จะขุดต่อไปครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นครับ ขุดต่อไป เอมลงเอมลอนี่เอามา เออ ถ่านเถินนี่ก็ขุดให้หมด ได้เลเวลนะครับ ขุดถ่านก็ได้เลเวลไปด้วย แล้วก็เอาไปใช้ได้ด้วยในวันข้างหน้า เตาอันเดียวก็คงไม่พอครับ เราคงจะต้องเผาหลายอย่าง คือกลับมาที่ achievement ของเรื่อง power over power rate แล้วกันนะฮะ ก็คือจะวาง แอปเปิล ไว้ตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็บล็อกทองล้อมรอบ บล็อกทองเนี่ยจะทำได้ก็ต้องใช้ เอ่อ หิน ทองทอง ทองจำนวนเก้าอัน เก้าอันเนี่ยเป็นหนึ่งบล็อก แล้วคิดดูมีแปดบล็อก เก้าแปดเท่าไหร่อ่ะ เก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองอันถึงจะได้ เนี่ยเจ็ดสิบสองอันเลยเหรอ โอ้อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย ทองเจ็ดสิบสองอันเลยเหรอ ให้ตายเถอะ มากมายก่ายกองอะไรขนาดนี้ เออ ใช้เยอะมากเลยนะเนี่ย เออ ถ้า iron pickaxe เราหมดตอนไหนผมก็ขึ้นไปตอนนั้นแหละครับรู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงสไปเดอร์แมนเนี่ย เรายังไม่เจอเหมือง abandoned กันเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่า เนี่ยครับเหมือนได้ยินเสียงแมงมุมเนี่ย ทางด้านหน้าหรือทางข้างๆนี้เนี่ย อ่าจะมีแมงมุมไหม จะมีแมงมุมให้เราได้ตกใจกันหรือเปล่าครับอุ้ย อุ้ยห้อง spawn mon หรือเปล่าเนี่ย คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมอ้าวแน่นอนครับห้อง spawn monster นะ แต่เป็น spawn แมงมุมนะผมก็ ไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากนะครับ spawn แมงมุมครับคุณผู้ชม นะก่อนอื่นเนี่ยขอกินก่อน เนี่ยเพื่อเพิ่มพลัง ครับแล้วค่อยตีเข้าไปข้างใน เนี่ยก็จะเป็นแมงมุมนะ spawn แมงมุมใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีสวัสดีอย่าอย่าอย่ามาอย่างนี้ตกใจพี่ตกใจพี่ตกใจ มันเกิดเรื่อยๆนะนี่ครับเอาเสาปักไว้นะไม่ให้มันเกิดตีตีตีมันมาไม่ได้ครับ มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยแมงมุมเยอะแยะไปหมดเลย แมงมุมเยอะแยะไปหมดเลย แมงมุมเยอะโอ้ยแมงมุมเยอะแมงมุมเยอะแมงมุมเยอะอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเออวางไฟไปล้อมรอบแม่งเลยครับ นะฮะโอเคในกล่องมีอะไรอู้ saddle โอ้ diamond horse armor สุดยอดไปเลยนะ โอ้โหเก็บ string ไว้ด้วยนะ ของที่มันจะเป็นก็เอาเก็บนี่ครับ ได้ของโหได้ซีดีมาด้วยอันหนึ่งเนี่ย ก็เอาดินออกซีดีมา saddle ด้วยเอา saddle มานะเผื่อไว้อันนี้ก็เก็บไว้เออ เอาอะไรมาอีกเดียว ข้าวอ่ะไม่เอาไม่เอาข้าวเราอุตส่าห์ปลูก เอาถ่านออกไปก่อนแล้วกัน saddle มานะ โอเคครับนอกนั้นก็มีขนมปังนะฮะเอาไว้กินได้ ขนมปังมาถังก็ไม่ต้องนะโอเคครับเราจะทำลายที่ spawn นี้ทิ้งซะ ปรับเรียบร้อย นี่ก็เป็นห้องโง่ๆห้องหนึ่งโอเคมีกล่องไว้เก็บของแล้ว เราจะไปสำรวจพื้นที่ที่มาของ spawn monster ครับ รู้สึกว่า จะไม่มีทางไปต่อ เนี่ย โอเคแล้วปิดช่องไว้ เนี่ยมัน spawn มันชอบมาแบบนี้นะหายากครับที่ spawn mon นะอยู่ๆคนดีๆก็เจอซะอย่างนั้นนะ เออ เป็นซะอย่างเงี้ย เก็บทองไว้เยอะๆครับเอ้ยเก็บเหล็กไว้เยอะๆนะ ไปทางไหนต่อดี กลับดีกว่า แล้วไปขุดทางใหม่นะครับ เราน่าจะขุดทางนี้กันมามากพอแล้ว โอเค ขุดทางใหม่ ก็ไปอย่างเงี้ยแหละฮะ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆอะ ถามว่าเบื่อไหมก็เบื่อ เคยขุดจนหลับอะ เออ ขุดเหมืองแบบนี้จนหลับอะ <laughs> อดหลับอดนอนกันเลยทีเดียว นั่งขุดเล่นกับเพื่อนตอนมืด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย เหล็กอีกแล้วนะ ก็ pickaxe ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เก็บ เก็บหินไว้ด้วยแล้วกันนะ เผื่อจะมัน มันช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยสร้างสิ่งของอะไร เฮ้ย อะไรวะนะ เหล็กอีกแล้วเหรอ โอเค ขุดมาครับ ขุดมาให้หมดครับ เก็บให้หมดครับ ช่วงจังหวะนี้นะ มีอะไรเก็บได้ก็เก็บให้หมดนะ โชคดีนะที่เราเปิดมาตะกี้ได้ ได้ โอ้โห เกาะ เกาะม้าแบบ diamond เลยอ่ะ ดีที่สุดเลยนะ เกาะแบบดีที่สุดอ่ะ แล้วก็ได้ saddle มาสองอันนะครับ โห บวกกับอันที่แล้วก็เป็นสามอันแล้วนะครับ ตอนนี้ สุดยอดไปเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ได้ saddle มาตั้งสามอันเนี่ย อุ้ย ของเต็มแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ผมขอขุดใหม่แล้วกัน อ่า เฮ้ย เหล็กเต็มแล้วเหรอ เออ พูดมั่วแล้ว เริ่มมัว หน้ามืด พูดไม่ค่อยประติดประต่อกันแล้ว มึนเนี่ย เมา เมาเหมือง อ้าว แตกหมดเลย โอเคครับ แตกหมดแล้ว แล้วก็กลับขึ้นไปเลยครับ รออะไร หิน ออกไป ออกไป โอเค วิ่ง เอ วิ่ง แล้วขุดมาตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไม่เจออะไรเลยเนี่ย อ่า แล้วเรามาจากทางไหนวะเนี่ย เรามาจากทางไหนผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ อุ้ย ทอง ทอง โห นี่ต้องทำเตาเลยครับ ไม่ได้ครับ ทำเตาเลยฮะ ทำกล่องคราฟก่อน เนี่ย วางไว้ครับ แล้วก็ทำเตาไว้ไว้เผา อ่า ปึ๊บ เผาเหล็กครับ คุณผู้ชม เพื่อจะทำ iron pickaxe เนี่ย จะได้ขุดต่อได้ เออ โอ้ย emerald อีกแล้วนะ สงสัยเราจะมาจากทางนู้นนะ มี iron อ้าว เรามี iron อยู่แล้วนี่หว่า ก็ทำเลยดิ งงนะไม่เห็นครับ โอเค ไหน ทอง ทองสำคัญนะ ทองมันสำคัญสำหรับเรามาก ต้องใช้จำนวนมากเลยนะ อ่า เยี่ยม ได้มาหกอัน นะจ๊ะ ตอนนี้ทองเรามีสิบสองอันเอง นะ อุ้ย ไหนไหน emerald วะ emerald อยู่นู่นนะ ขึ้นมา โอ้ย เห็ด เห็ด ตกใจหมด Emerald Emerald ให้ Emerald มา จึ๊บ เก็บ Emerald แล้วก็มีอะไร ตรงไหนมีเหล็กมีทองมีอะไรไหมเนี่ย สงสัยเราจะมาจากทางนู้นนะ ผมจำไม่ได้นะ ไม่ได้เล่นประมาณสองวันแล้ว ตรงนี้เผาเหล็กเหรอ เดี๋ยวค่อยเผาแล้วกันนะ เออ เอาอะไรไม่จำเป็นออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ขอกินหน่อย กิน อ่ะ กินไม่หมดก็ทิ้งไป เออ เตา เตามา เออ เตามา แล้วก็ ของมันเยอะอะ เอาอะไรออกดีเนี่ย redstone ไม่ค่อยจำเป็นหรอกนะ ผมไม่ค่อยเอาไปทำอะไรครับ โอเค ตีโต๊ะ craft มาครับ เดี๋ยว redstone มันเจอบ่อยเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยกับมันเท่าไหร่ เนี่ย สงสัยเราจะมาจากทางนี้นะ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่นะ เรามาจากทางไหนวะ คุณผู้ชม ลืมแล้วนะครับ ลืมแล้วเรามาจากทางไหน ผมขอขึ้นน้ำขึ้นไปแล้วกัน ตอนนี้ก็ชั้นที่ ยี่ สามสิบแล้วนะ โอเค กด เอฟ สาม นะ เพื่อดูนะว่าเราอยู่ชั้นไหน บางคนงงครับพี่ดูยังไงอะ กด เอฟ สาม นะครับน้อง มันจะมีค่า x y z นะครับ ค่า x y z ประมาณนั้นแหละ โอ้เหล็กเต็มเลยอะ เฮ้ย ขอลงไปก่อน เออ เรามาจากทางไหนผมจำไม่ได้เนี่ย มาจากทางไหนวะ ทางไหนวะ เออ ถ้าจำไม่ได้ต้องขุดขึ้นไปเนี่ยลำบากอย่างนี้เนี่ย ลืมแล้วมาทางไหน นะครับ ไม่ได้เล่นมาสองวัน ลืมแล้ว โอเคในเมื่อเราลืมใช่ไหม เราลืมใช่ปะ ต้องทำโทษครับ โดยการปีนขึ้นไปแม่งอย่างนี้เลย ขอถังน้ำไว้ใกล้ๆตัวหน่อยแล้วกัน เผื่อตกลงมาจะได้ไม่เจ็บมาก โอเค ขึ้นไปครับ มีที่ที่ไปที่ที่อื่นอีกไหม คงไม่มีตอนนี้ชั้นที่สี่สิบเอ็ด ขุดขึ้นไปเลยครับ เย่เย่เย่โอ้มืดสนิท ขุดขึ้นไป เออ แจม ระหว่างขุดขึ้นไปนี่ก็ต้องปักทอสด้วยนะ เออ เพื่อที่จะแบบกาเวลลงมาแล้วเราจะได้ไม่โดนนะ มีหินกาเวลอะหรือทราย มันจะได้ไม่ทับเราตายนะครับ ติดไว้ข้างบน เออ ขึ้นต่อไป ติดขึ้นต่อไป ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ ประมาณเที่ยงคืนนะ เราขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย เจอเหล็ก เจอเหล็ก โอเค อื้อติดไฟ กระโดดขึ้นไป เยี่ยม เจอเหล็กอีกแล้ว ขุดครับ ขุด ไม่รู้ว่าจะเล่นถึงกี่ part นะฮะ คุณผู้ชม แต่ ก็อยากเล่นเรื่อยๆครับ เมียบอกว่าผมก็คิดว่าเอาวะ สักครั้งเล่นเว้ย ให้ Minecraft มันจบๆสักทีหนึ่งเนี่ย โดยแบบวิถีของผมเนี่ยแหละนะ ไม่เน้นว่าไม่ผมไม่สนว่าจะเล่นนานแค่ไหนนะ เอาวิเอาวิธีของผมที่จะเอาไว้เน้นรอดแล้วกันนะ วิธีของผมเนี่ยเหรอ ก็คือการเล่นแม่งไปเรื่อยๆ อุ้ยอุ้ยถึงทรายแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ผนังด้านบนแล้วนะ บนดินแล้วนะ เอาเอาเอา ติดไฟก่อน โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป ติดแล้ว เราจะตีแล้วก็ขึ้นมาอย่างไว ฮึบ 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 อุ๊บ อุ๊บ ผี ผี โอ้ย creeper creeper อะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนวะ คุ้นๆนะ คุ้นๆ บ้านของเราน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะ ใช่ป่าวะ อ่า น่าจะประมาณนั้น หรือฝั่งโน้นวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฝั่งที่ไม่มีหิมะ นะ เออ นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ โอเคครับ เราขึ้น โอ้โห ขึ้น โอ้โห ขึ้นมาถูกทางแล้ว แต่ตอนนี้ ยังไม่เห็น Enderman เลย ทำไมผมต้องหาถึงถามถึง Enderman ด้วย เพราะว่าผมอยากได้ลูกตามันนะครับ ลูกตามันเนี่ย ก็ได้มาแล้วเก็บเอาไว้นะ เอาไว้ทำ กระดูกกระดูก เดี๋ยวก็ไปเก็บของก่อนแล้วค่อยมาเก็บกระดูก ว่าไงน้องม้า เดี๋ยวใส่เกราะให้ม้าก่อน ชิง นี่เกราะ สวยงามอลามตา อุ้ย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  อุ้ยวัว ยิงวัวกู อย่ายิงวัว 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 อย่ายิงวัวดิ แม่งมายิงวัวผมเนี่ย ให้ตายสิ สเกลอีกบานเลยปะเก็บเวลเลยแล้วกันนะ กูมาแล้ว เพื่อมาเพื่อเก็บเวลเฟ้ย เออ เออ แม่งยิงกันเอง ยิงซอมบี้ เออ ยิงซอมบี้ ยิงซอมบี้ เออ ทำดี ทำดี ยิงซอมบี้อีก เออ ทำดี ทำดี ยิงซอมบี้อีก เยี่ยม ทำอีก ทำอีก ยิง ยิงดิ แม่งมายิงซอมบี้ ใกล้ตายแล้วแหละ อ่า เฮ้ย นี่ก็ยิงจังเลย นี่ไง ตีแบบขี้ด้วย รู้สึก โอเค ขอกินเนื้อก่อนแล้วกันครับ เฮ้ย จะได้เพิ่มเลือดได้ โอเค เก็บ ไหนวะ อ้าว ไม่ต้องเก็บแล้ว หมอนแม่งเยอะมากครับ ไม่เป็นไร ตอนกลางคืนเราก็มาเก็บเลเวลได้นะ ยังไม่ ไม่จำเป็นต้องนอนเยอะแล้ว เพราะชุดเกราะชุดอะไรเราเนี่ยก็ เยอะพอสมควร เฮ้ย ชุดอะไรมึงวะเนี่ย สุดยอดเลยว่ะ ทั้งชุดทั้งตัวเลยเหรอเนี่ย ฟันไม่ค่อยเข้า ชุดทองคำด้วยเนี่ย แจ่มว่ะ เจ๋งเจ๋งเท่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 เฮ้ยนี่ไง Enderman ครับ ผมเจอ Enderman แล้ว แล้วตอนนี้มอนก็เยอะแยะมากมาย Enderman นะ มีวิธีอยู่นะ การตีขามันนะครับ อุ้ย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  ขี่ไก่มาด้วยเหรอ เจ๋งว่ะ อุ้ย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 มอนเยอะแยะเลยนะ ออกไป ออกไป Enderman Enderman อยู่ไหน ไหนว่า Enderman โอเค เราต้องมองต่ำไว้เนี่ย เราต้องมองต่ำครับ ก็ตีขามันครับ ตีขามัน ตีขามัน เรียบร้อยครับ ได้ตา Enderman มาแล้วครับ ตา Enderman เอาไว้ส่อง เอ่อ ส่อง เอาไปหาดูเนี่ย หาดูประตูที่เราจะไปตีมังกรได้นะครับ ซึ่งวิธีใช้เนี่ยก็โยนขึ้นไปนะครับ โยนขึ้นไปแล้วก็มันจะบอกมันตามเนี่ยจะพาเราไปทางทางนั้นนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ เอาติดไฟเผาไว้ โห เผาเรียบร้อยเลย เอาเผาต่อไปแล้วกัน ตอนนี้เรามีทองอยู่ยี่สิบเก้าอันเอง เอาเหล็กมา เอาเนื้อมา เอาทองใส่เข้าไป เผาเหล็กเนี่ย มี lapis ตั้งสามสิบเก้าอันและ redstone อีกตั้งเยอะแยะมากมาย เหล็กก็เก็บไว้ก่อน เนื้อก็เอาไปเผา โอเค แพ้แผ่นซีดีมาก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำเครื่องซีดีแล้วกันนะ แต่เราไม่ได้ diamond มาเลยครับคุณผู้ชม นะฮะ โห creeper โอ้โห ให้ตายเถอะ จะระเบิดฟาร์มกูตอนไหนเนี่ย อย่าระเบิดฟาร์มกูนะมึง อย่าระเบิดฟาร์มกูนะ ขอร้องแหละ มึงเข้าไปในนั้นได้ยังไงวะ เฮ้ย ต้นไม้เราโตแล้วนะ โอเค เก็บครับ อันไหน อันไหนเหลืองๆนี่ก็โตเต็มที่แล้วนะครับ เก็บมัน เก็บมัน เยี่ยม แล้วก็ปลูกต่อ ปลูก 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 ปลูกเยอะๆ บางคนในคอมเมนต์ใน YouTube มานะครับว่าพี่ที่บางอันมันโตช้าเนี่ย เป็นเพราะแสงหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ แสงเนี่ย เพราะเคยปลูกอยู่ในที่ร่ม มันก็เป็นเหมือนกันนะ แล้วก็ส่องไฟแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เหมือนบางอันโตช้าอะไรประมาณนี้ครับ เอ้ยเอ้ยตีผิดอันนี้มันแครอทนี่หว่า เออ แครอท เดี๋ยวเราต้องไปตกปลาด้วยนะเนี่ย นะ เพื่อไปเอาปลา ตกปลาเลยครับ ใช้ stick สามอัน แล้วก็เชือกใยอะไรเนี่ยสองอัน เท่าที่จำได้นะ น่าจะประมาณนี้ใช่ไหม เย้ fishing rod นะจ๊ะ ได้มาแล้ว ไตเนอร์เก็บไว้ saddle สองสองอันก็เก็บไว้ เนื้อนี่ โอ้โห อร่อย เปรมปรีดา เก็บไว้ให้หมดนะวัวเก็บไว้ เดลเดลไลท์ก็เก็บไว้ ดาบ เดี๋ยวเราต้องไปลงเหมืองต่อครับ นั่นก็คือเราจะ craft ครับ iron pickaxe อีกประมาณ สิบอันแม่งเลย สิบอันไปเลยอ่ะ เออ แปด เก้า สิบ โอเค สิบอัน ขุดจนตา ตาถลนกันเลยทีเดียว โอเค ไปไหนต่อเนี่ย ต้นอ้อยนี่ก็โตแล้วนะ โตเต็มที่แล้ว แต่ยัง ยังไม่เต็มที่นะ รู้สึกเต็มที่ของมันนี่จะประมาณห้าชั้นหรือเปล่า เนี่ย เพราะเคยเห็นในที่ ที่เนี่ย ที่ ตาม ที่ที่ไปไปผจญภัยมาเนี่ย เห็นเต็มที่ก็ห้าชั้นนะ แต่ถ้าเอามาปลูกเองนี่ก็ไม่รู้ว่าได้กี่ชั้นนะ ห้าชั้นนี่ก็บอกน่าจะรอนานมาก เนี่ย อืม แล้วก็เก็บสามชั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ เออ เก็บไปแค่นี้แหละ ให้มันโตขึ้นมาอีก เอาไว้ทำหนังสือนะครับ ต้นอ้อยนี้ หนังสือเพื่อ เอาหนังสือ ทำหนังสือเพื่อที่จะ ทำโต๊ะ enchant นะครับ ทำห้อง enchant นะครับเวอร์ชัน เนี่ยก็ได้มา เยอะมากครับ ได้มาเป็นร้อยเลยอ่ะ นะฮะ ได้มาเยอะๆอย่างนี้ก็ต้องเก็บไว้นะครับ โอเค มีอีกไหม ตามร่องน้ำ ไม่มีแล้วเนาะ ข้าวก็โตอีกแล้ว เก็บ ปลูกต่อ เออ อันไหน เหลืองๆแล้วก็เก็บ ปลูกต่อไป ฝั่งนี้เต็มแล้ว ปลูกฝั่งนี้แล้วกัน เยี่ยม ไปต่อ ไปไหนต่อล่ะ อืม sugar cane นี่ก็ เอามาแปลเป็นหนังสือเลยได้ไหม เอ้ย กระดาษเลยได้ไหม มันทำยังไงวะผมลืมแล้ว นี่ปะ อ่ะ กระดาษครับ เยี่ยม จากกระดาษจะทำเป็น สมุดก็ต้องใช้ไม้จำนวนมากอีกเช่นกันนะจ๊ะ แต่ไม่มีถ่านเลยอะ ถ่านหมดแล้วเหรอ โอ้ ถ่านค่อยไปขุดเอาข้างหน้าก็ได้นะ แต่ทอชจะหมด แล้วขอแบ่งถ่านครึ่งหนึ่งเด็ครึ่งหนึ่งอะ เออ ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ทำทอช ไม้ก็พอมี โอเคลุย โอเคครับ โจ๊กเกมขอลาไปก่อนกันใน part นี้เนี่ย ใน part ที่แปดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน part หน้า นะถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ เราจะไปลุยกันต่อในเหมืองถัดๆไปนะ จนกว่าจะได้ diamond เยอะพอสมควร แล้วก็ ทอง lapis ประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวเจอกัน